คุณพ่อบ้านและคุณแม่บ้านคะ เดี๋ยวเราจะขอแปลงร่างนะคะ เป็นคุณอาภาพร นครสวรรค์ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ คุณอะตอมค่ะ พันชิสารามสูตร แล้วก็อาจารย์กุ้งค่ะ ถาวรแก้วสะอาดค่ะวู้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้สูสีนะคะอาจารย์ค่ะ
สูสีหุ่นใช่ไหม
ไม่ใช่
ไซส์
ความแซ่บ
ไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบ
<laughs> ต้องถามอาจารย์ก่อนมีโจทย์ในใจหรือเปล่า เพราะว่าคุณอาภาพรอย่างที่พี่ปุ๋ยบอกเขาหลากหลายมากเลย
ไม่แต่อาจารย์เขาคุ้นเคยเพราะว่าเขาก็ทำแต่งหน้าตั้งแต่อาภาพรเข้าวงการ
โอ้ อ๋อ ใช่ไหมอ๋อ
อืม ไม่หรอกก็เคยเจอเขาในละคร
เล่นละคร อืม
เขาก็จะมีความเป็น นักร้องลูกทุ่งเนาะ
เอกลักษณ์นะ ใช่ค่ะ
เออนักร้องลูกทุ่งเขาก็จะมี
สีสันหรือเปล่าคะ
สีสันนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืมแม้แม้แต่อยู่ในบทบาทละครบางทีก็แอบมีนิดนึง
ใช่ใช่ก็คือความเป็นลูกทุ่งอ่ะนักนักร้องลูกทุ่งอ่ะ
ค่ะ
บอลเล่นละครหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็ยังมีความเป็นลูกทุ่งอยู่
ดูนะคะอาจารย์
เลยนะคะ
เริ่มแบบว่าไม่เสียเวลาดีกว่า
กุ้งก็จะมา
<laughs> มาดูกัน
วันนี้เขาแบบว่านางแบบเราวิ่งเดินสายมาเนาะเราก็แบบว่า
เดินสาย
ไม่ค่ะเรามาจากนครสวรรค์
อ๋อเอาสั่งตัวจากนครสวรรค์ของจริงนะคะ
ฉีดน้ำแร่ก่อนเลยค่ะ ลงตาก่อน
คือรุ่นเนี้ยค่ะ Timeless เนี่ย Day ค่ะ
ก็เริ่มจากน้ำแร่นะคะ เมื่อสักครู่แล้วก็มาเป็นชุด Timeless อ่า
บำรุงก่อน บำรุงก่อนเน้นบำรุง
แต่จริงๆ
อ่านี่ใช้ sunscreen เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมือถือไมค์ไฟส่องหน้า
โอ้ประมาณนั้น
แล้วไฟแบบนี้ก็นะคะ
โอ้ยิ่งไฟตามงานโชว์ต่างจังหวัดนะพี่ปุ๋ยร้อนอ่ะ
โอ้โห
ใช้ เอช ดี นะครับ
โอ้วันนี้
วันนี้ใช้ เอ็น สาม กับ เอ็น สอง ดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวนี้วงดนตรีลูกทุ่งก็เป็น เอช ดี นะจ๊ะ
อืม เพราะว่าต้องอัพรูป
หูยแต่งหน้าฉ่ำยิ่งกว่านะสม
ก็คือเป็น
เอฟหก
ไว้
เอฟ หก นะคะเป็นไซคอลเลกชันเคยแต่งหน้าเร็วสุดจะกี่นาทีคะ
ค่ะ โอ้
ในกอง
ก็ไม่ถึงยี่สิบนาทีค่ะต้อง
ในกองด้วยนะ
เสร็จแล้วที่กำลังคลำอยู่ก็คือเป็น matte นะคะ
เนื้อ matte ใช่ไหมคะ matte นี่เหมาะกับใครเหมาะกับการแก้ปัญหายังไงไหมคะ
ที่กำลังนี่อยู่คือ matte
เหมาะสำหรับ เหมาะกับงานโชว์มากเลยนะแล้วเนื้อ matte จริงๆเนื้อเนื้อ
อืม
matte ใน เอ็ม ที ไอ ตัวเนี้ยมันจะแน่นแล้ว
ค่ะ
เอาอยู่
ก็แต่ว่ามันไม่ได้หนานะเดี๋ยวเราใช้สองตัวนี้ผสมกันเนาะเป็น Essence Shading กับแป้ง
ค่ะ
แป้ง
แป้งไม่ใช้ control แล้ว
ชาย
เอ่อ
ก็
control
คือจริงๆแล้วคุณมีอะไรก็ได้คือพยายามผสมว่าให้มันได้สมมุติเราไม่เราไม่มี
เป็นแพนเค้ก
อืม
ตัวเนี้ยเราไม่มีตัวเนี้ยแต่เราจะต้องใช้อันเนี้ยเราทำยังไงเราก็หาแป้งที่มีสีเข้มมา
อ๋อทดแทนให้มันเอง
อะไรก็ได้มาผสมกันใช่คือถ้าเกิดว่าเหมือนอย่างที่บอกอะถ้าคุณมาเรียนเป็น makeup อะคุณก็จะรู้
คุณจะใช้ได้หมดเลย
คือเดี๋ยวนี้อะไรก็ได้ยุคนี้นะอะไรก็ได้ขอให้คุณทำมาแล้วไม่รู้สึกว่าเป็น
ค่ะ
makeup เยอะ อะไรก็ได้ทำให้รู้สึกว่าเป็นผิว
อืมเน้นอย่างนั้น
แล้วก็คราวนี้เราจะใส่
คือ
cheek
ชีคมาดูชีคกัน
นะคะ blush เป็นสี
อ๋อ สีที่มีกันทุกบ้าน
สีส้มสีชมพูเออสีนี้ดีปัดไปเลยค่ะ
มาดูซิว่าปัดอย่างไร
สังเกตดูนะคะอาจารย์กุ้ง
อ๋อปัดจาก
ผนวกเข้าไปสองเซตเลยนะคะทั้ง บีหนึ่ง
ค่ะ
กับ บี สอง
เพราะว่ามันจะ คือใช้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ต่อไป
ต่อไปเราก็จะใช้แป้งฝุ่นอ่า เอช ด
เอชดี
อ่า
ี นะคะแป้งฝุ่น
แป้งฝุ่นนะคะ ใครยังไม่มีนะคะ แนะนำด่วนด่วนด่วนนะใช้ได้นานมาก
รองพื้น เอช ดีแล้วแป้งฝุ่นก็ควรจะเป็น เอช ดีด้วยนะคะ
เอช ดี เหมือนกันนะคะ
อย่าใช้แป้งมัน
ค่ะ
และแป้งเด็ก หลายๆคนมีความรู้สึกว่าชอบใช้แป้งเด็ก แล้วก็ลูบๆไปทั่วหน้า
มันช่วยได้ไหมคะ
ช่วยอะไรไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมันก็หมด
ฉีดน้ำแร่นะคะ
ต่อไป
นี่นะคะ
เพื่อเป็นการชะแป้งส่วนเกินออก
จะบอกเลยว่าช่างแต่งหน้าถ้ามีการฉีดน้ำแร่หลังจากลงแป้งฝุ่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้รู้เลยแล้วก็ดูวิธีพับทิชชู่นะคะ
ค่ะ พึบพับ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆ
ให้รู้เลยว่าเป็นรุ่น อ่า
บุกเบิก
พศอะไรนะ
รุ่นกูแตก
ตาลค่ะ
อันนี้ก็เป็น เอช ดี
ใช้ เอช ดี ดีกว่า
อันนี้ อันนี้ อันนี้
เอชดี
เออ
อ่ะ
ใช้อันนี้ดีกว่าสองพาเลตนี้นะคะ
สองสีนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวนี้ละครกล้องเป็น เอช ดี หมดแล้วนะ
ใช่ ทำไม่ดีสะดุ้งนะจ๊ะ พูดเลย
ดุ้งมากบางเรื่องนี่นั่งดูตัวเองแล้ว อืมอืม
อายแชโดว์นะคะ
อืม
วันนี้นะคะ ใครที่มีรูปหน้าค่อนข้างจะเหมือนนางแบบนะคะ คุณสามารถจะ
เดี๋ยวไปกันตรง
ไม่
จำ
นู้นไหม
โกนหรอ
สีแล้วก็ตำแหน่งนะคะ
เดี๋ยวหนูไปกันตรงนู้นแล้วกัน
ในการที่จะ
ทาไปก่อน
ทาอายแชโดว์ได้เลย เอา เอา มันหายไปเลย
ทีนี้เราก็เขียน cake liner นี่ใช้ cake liner
เค้ก liner ตลับนี้นะคะ ต้องมีทุกคนน่ะ
แล้วก็ใช้
คู่ครัวเรือน
กับน้ำแร่เนาะ
คุ้ม น้ำแรกก็ฉีดลงไปเลยบนหน้าใช่ไหมคะเอาบนตลับนะคะ
ฉีดลงไปเลย ฉีดลงไปบนตลับ
หน้าเราฉีดแล้ว หน้าฉีดก่อนแล้ว
บางคนถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ใช้อายไลเนอร์ที่เป็นน้ำเขียนไปเลย
โอ้ ค่ะค่ะ ใช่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 
บอกว่าอันนั้นก็คือถ้าเราเขียนพลาดแล้วมันเลอะเลย
อ๋อ อันนี้อาจารย์ใช้เค้ก
เว้นก่อน ใช้ใช้ดินสอเขียนก่อนแล้วก็เอาเค้ก
อ๋อ
เกลี่ยที่มัน
กับน้ำใช่ไหม
ใช่
อืม นี่ไง เบ็ดเสร็จ
แต่ฉันคาดว่าพอพอเสร็จแล้วเนี่ย ตาเขาจะโตขึ้น เพื่อรับกับตรงนี้ด้วย
อื
อ่าเรายังใช้ cake liner เหมือนเดิมเนาะเขียนคิ้วกัน
ม ค่ะ ได้ค่ะ มาดูคิ้วนะคะ
ทีนี้แต่ว่าเราอ่ะน่ะจะทำเป็นโครงก่อนโครงที่ที่ท้องคิ้วก่อน
ของน้องไฮสองวันนี้ ค่ะ
จะเห็นว่าเราทำท้องแล้วเดี๋ยวตรงตรงที่ช่วงข้างบนน่ะ
ค่ะ
เราจะใช้สีอายแชโดว์เนี่ยมาทำเราไม่รู้นะแต่เรามีความรู้สึกว่าเริ่มเริ่มที่ท้องก่อนเนี่ยมันจะได้ มันเหมือนเราตีเส้นไว้อ่ะคือถ้าคุณทำข้างบนก่อนเนี่ยคุณจะกะข้างล่างไม่ได้เลยคราวนี้คุณก็จะเขียนคิ้วมันก็จะหล่นลงมาข้างล่าง
มีที่สิ้นสุดใช่ไหมอ๋อห้ามลง เออจริงจริงจริง ต่ำลงมา
ต่ำ
เหนือช่วงตรงเนี้ยหมายถึงว่า
เรื่อยๆอ๋อ
อีเขาเรียกนะ balance ความเขาเรียกนะ
มันยิ่งแคบๆอยู่ ความกว้างของกระบอกตานี้ใช่ไหมคะ
เออก็จะเหลือน้อยลง
เมื่อกี้เป็นเค้กสีดำนะคะ เขียนใต้ท้องคิ้วไปแล้ว
ใช่ แล้วก็ light ลงไปอีกทีหนึ่ง
ไหนมาดูซิ เขียนด้านล่างไว้ก่อน แล้วก็ใช้ แรงนะคะ แตะสีน้ำตาล
เสร็จแล้วทีนี้ก็จะมาเห็นว่าของคุณอาภาพรเนี่ยเขาจะไม่คิ้วเข้มหรอกเราก็ปรับสีคิ้วด้วยสีน้ำตาล
แตะ ค่ะ ค่ะ อ๋อถือว่าได้ทรงที่ชอบแล้วปรับสีได้อีกนะคะ
ใช่ปรับสี
โอ้มันเหมือนแอปเลยอะค่ะ ทำได้หมดทุกอย่างเลยแต่ง
นะฮะ ตกใจนึกว่าแอปทักษะออน
ไม่ใช่
เหมือนแอป
เหมือนแอปในมือถือเลยปรับได้หมดทุกอย่าง
ปรับ
อ่ะทีนี้หน้าแก้มเราแอบใส่สีตรงนี้นิดนึง
อืม อุ้ยชอบตลับนี
ก็จะได้ดูแบบว่า ดูสุกปลั่งทีนี้บางคนบอกว่าอุ๊ยไม่กล้าใส่หรอกเนื้อฉันเยอะแล้วมันจะดูแบบนี่
้ โอ้ยจะเงาเงาอีกไหม
เราก็ใส่เบาๆให้มันดูนั่นเพราะว่าบางทีไปงาน stage หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มันต้องมีบ้างนะ
นิดนึงเสร็จแล้วก็ดัดขนตากันเห็นไหมล่ะ
โอ้
รวดเร็วประดุจสายฟ้าฟาด
ใช่อันนี้เราจะจำลองสถานการณ์หลังเวทีเลยนะคะ ที่คุณหายจะต้องขึ้นร้องเพลง ในงานรีบๆล้างแล้วไม่หลุด
อุ้ยนี่มาคาร่านี่ดีมากเลยอ่ะ
เอชดี
เนาะใช่แนะนำคุณผู้ชมหน่อย
เอออันนี้ดีจัง
ปัด
เป็น
เลย
แล้วมันจะแบบ
มัสคาร่า เอชดี
ขึ้นมาให้เห็นเลยใครไม่มีขนตานะใครขนตาบางขนตาน้อย
เราก็เลยเลือกใช้ขนตาที่แบบนี้นะฮะมันก็จะเป็นแบบว่าเห็นเป็นซี่ๆหน่อย
คือตรงตามคอนเซปต์อ๋อ ก็จะเห็นความเป็นช่อๆซี่ๆชัดมาก
อันไหนวะ ใช่
นี่เป็นขนตาสไตล์คุณอาภาพร
ก็จะเป็นซี่ๆอย่างนี้ก็จะเห็นว่า
เฮ เฮบะ
อ่าเขียนอายไลเนอร์ทับนะครับ
ฟึบมาดูกัน
อายไลเนอร์เพน
ทับไปในรอย ไอ้ cake liner ที่เราปรุงเอ้ยที่เราเริ่มไอ้ร่างไว้
เขียนไว้ใช่ไหมนี
ที่นี้เราอาจจะช่วยตาให้เขาโตได้หนึ่งนี่เรามีไอไอก็มีอันนี้
ค่ะ ค่ะ
เป็นดินสอ
จ้ะ
สีขาว
สีขาวมาดูกันนะคะหลาย
เนาะ ทีนี้เรา
อินไล
คนอะ
ก็ light ข้างในอินไลเนอร์
เนอร์
หลายคนบอกว่าเออมันขนาดไหนดีบางทีเดี๋ยวเขียนแล้วมัน มันดูไม่สวยเหมือนอาจารย์ทำต้องต้องต้องเขาเรียกอะไรเพเยอตาล่างออกมาหน่อยนะคะ
อ่า
มาถึงลิปสติกแล้วแล้วค่ะวันนี้คุณไฮนะคะ
ใช่เพราะชุดสีส้ม
ชุดสีส้ม
ส้มเลย
อุ้ยจริงๆค่ะ
ถามอาจารย์กุ้งนิดนึง ปากนี่เอาเท่าจริงหรือจะ
จริงๆเขียนเกินนิดนึงเพราะว่าจริงๆปากพี่ไฮก็จะค่อนข้างคือคิ้วก็ใหญ่ปากก็จะใหญ่
อื
เออ
นะฮะเราก็จะเขียนโค้งให้มันใหญ่
ม นี่นะคะพอเพิ่มความหนาของปากบนแล้วก็จะดูแบบ balance นะคะแล้วก็ค่อนข้างใกล้เคียง
อืมทีนี้เราก็ fix นิดนึง
fix โดยการอันนี้ก็เป็นวิธีเหมือนกัน
เราก็ใช้ทิชชู่เนาะ ดึงออกมาแผ่นเดียวพอสองแผ่นซ้อนใช่ไหม
อ่าอันนี้เป็นเอกลักษณ์แห่งยุคอีกหรือเปล่าคะ
ดึงมาแผ่นเดียว ใช่เอกลักษณ์แห่ง
อ
ถูก
ยุคื
ม
ถ้าใครที่เห็น
ช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้าที่เอาทิชชู่รองแล้วแป้งฝุ่นเนี่ยภาพอย่างนี้
ค่ะ เป็นยุคเดียวกันกับเมื่อกี้ไหมคะ
บอกได้อะไรนะคะ
ยุคเดียวกันกับเมื่อกี้ใช่ไหมคะที่ฉีดน้ำแร่
เป็นยุคหินเก่า
ยุคหินเก่า
อ๋อจะ fix แบบนี้มันอ๋อแป้งจะผ่านทิชชู่ออกไปเหรอคะ
เป็นอนูที่ผ่านไปได้
ใช่
อ๋อ
ก็คืออนูที่เล็ก
เล็กมาก
บางทีเอาแป้งฝุ่นโปะลงไปนี่มันไปจับกับเนื้อลิปสติกเลยนะ
อ๋อ
ที่อยู่บนพัฟอ่ะ
โอ้โห อ๋อแล้วก็ซ้ำสีเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ
อืม
ที่เราทาลงไปอีกที
อันนี้ติดสุดพลัง
ใช่อ่ะ
shading shading
เฉดมาดูเฉดกัน
เงาน้อยไปไหมพูดผิด
ค่ะ
เงาน้อยไปไหมเราก็ใส่เงา
แล้วบางคนนะบอกอุ้ยหนูอ่ะอยากเฉดให้หน้าผอมๆ
ใช
ขอ่โทษดูของเดิมแล้วคือมันเป็นไปไม่ได้
แล้วก็ฝุ่นเก็บขอบปากนิดหน่อยนะ
อ่ะมาดูนะคะ
จริงๆจะบอกว่าถ้าอยากให้มันดูเรียว ดูหน้าเรียวแล้วก็
ค่ะ
แต่งง่ายขึ้น
ค่ะ
บางทีต้องพึ่งสองทาง
คือ
แต่งหน้าด้วยหมอด้วย
อ๋อ ควรจะคบทั้งช่างแต่งหน้าและคบคุณหมอเป็นเพื่อนนะคะ
ถูกค่ะ
ไปทำผมกันค่ะ
ค่ะ ว้าว
เชฟบ๊ะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟบ๊ะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกนูน บวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบ๊ะบ๊ะ น่ารักไหมพี่ เชฟ slender นะเออเซ็กซี่น่าสูน่าสีน่าดูน่าดีที่ต่อ เชฟบะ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 ไม่ล่าไม่ล่านะเคลานะคลอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟบ๊ะ คุณชอบไหมครับไหมครับอู้ชา ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟบ๊ะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกนูน บวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบ๊ะบ๊ะ น่ารักไหมพี่ เชฟ slender นะเออเซ็กซี่น่าสูน่าสีน่าดูน่าดีที่ต่อ เชฟบ๊ะบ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 ะไม่ล่าไม่ล่านะเคลานะคลอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟบ๊ะ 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 เชฟบ๊ะบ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 ะ เชฟ
โอ้โห
ต้องซับเหงื่อเลยอ่ะซับเหงื่อก่อน
เป็นไง
เนี่ย
นะ
เป็นเทปแรกเลยนะที่อาจารย์พกทิชชู่ติดมือเลยอะ
รู้สึกเป็นเซเลบริตี้
คือติด
นางแวบแบนสู้ตายอ่ะ
เป็นพรีที่เป็นพรีเซนเตอร์
อะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
แบบว่ามันฟินอะ
คุณ
โอ้ต้องถาม
อาจารย์
อาจารย์ก่อนเลยเป็นไงฮะ ภาพที่คิดไว้กับวันนี้
เป็นไงครับวันนี้
วันนี้
โชว์วันนี้
วันนี้เป็นไงครับคุณ
วันนี้เป็นบทพิสูจน์ว่าเครื่องสำอางของ MTI นั้นเขาดีจริง
กันน้ำ
กันเออการอย่างเงี้ย
กันอะไรบ้างกันอะไรบ้าง
คือเหมือนยิ่งเหงื่อออกยิ่งสวยป่ะ
การน้ำกันเหงื่อยิ่งพองยิ่งพองก็อาจจะ
อ๋อ ไหนหันซ้าย
นี่
มีกระเด็นเส้นสายบ้างแต่ว่าทุกอย่างยังอยู่ในระเบียบเห็นไหมล่ะ
หันขวา อ๋ออู้ดูตรงตาสิเนียนนะ
เอ อนางก็จะได้
โอ้ใช่แล้วก็ไม่ไม่ตกไม่หล่นเนาะเหมือนที่อาจารย์บอกอะว่ามันจะไม่เยิ้มลงมาแล้วเราจะระเบิดตาไปแล้วอะ
อย่าซูมเยอะ เออไม่เยิ้มแต่มันจะไม่ได้เละแบบเละเทะแบบว่า
โอ
ถ้าเป็น้ไม่แบบมันไม่ waterproof มันก็จะเละหลุดลุ่ยหมดแล้วเนาะแต่นี่ก็โอเคก็คืออ่ะ
อื ม
ของรวมทั้งหมดบทสรุปวันนี้ก็คือของพี่ไฮก็จะเป็นเนี่ยพอเขาลืมตาแบบนี้นะฮะมันก็จะเป็นเหมือนเราแบบเหมือนเขาถมสีไปธรรมดา
อืม อ๋อ
แต่จริงๆแล้วคือเขาก็จะคัดเบ้าแล้วก็จะมีเงาบริเวณ
ค่ะ อืมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ด้านหน้า ด้านหน้าเออมีเงาแล้วก็มี
อืม
ท้องก็คือปลายตาเปิด ต่อให้ทำปิดไว้พอเหนียวเหงื่อหล่นก็มัน
อ๋อ
เปิด
ก็จะเปิดนะคะ
เปิด
แล้วก็
ท้องนี่ตรงนี้หรือตรงนี้คะ
ท้องตรงนี้เออ
อ๋อตรงนี้ท้องคิ้วนะคะ
นะคะ
อันนี้ท้องหลายเดือนแล้วค่ะ
แค่นั้นเองแล้วก็ขนตาถ้าอยากให้ตาเบิกกว้างมากกว่านี้
โอ้เส้นใหญ่ ค่ะ
ถ้าในกรณีที่แบบว่ามันเป็น มันไม่ได้ zoom in แบบไม่ได้เห็นแบบนี้นะคะเขาจะติดขยับขึ้นมาอีกจากชิด
ค่ะ ตรงตรง
ค่ะ
ขอบตาขยับขึ้นมา
พับตาเลย
มันก็จะทำให้ตาเราโตขึ้น
ตาดูกว้างขึ้นอ่ะงั้นฝากผลงานดีกว่าติดตามได้ทาง ไอ จี ทางไหนบ้างไหมคะตัวเองอ่ะตัวเองอ่ะ
อ๋อ ติดตามได้นะคะที่ Facebook ค่ะอ่า
ค่ะ ชื่อ
รามาสูตรพัชชิสาค่ะ
ตามตัวชื่อเลยใช่ไหมคะแล้วก็มีโพสต์ลงโพสต์รูปลงในไหนไหมคะ
ค่ะ
ไอ จีมีเล่นไหม
อ่าไอจีจำไม่ได้
ไอ จี จำไม่ได้ไม่เป็นไร
คือคือ
ตามในเฟซ
คือเรื่องไอจีจำไม่ได้แต่เรื่องหัวใจจำได้ทุกคนนะคะ
ว้าย
เออ
จ้ะทุกเม็ดค่ะขอบคุณนะคะอ่า
อ้าวอาจารย์ดีกว่าเขาจะมีผลงานทางช่องสามเร็วๆนี้ปีหน้าเนาะ
ค่ะ
ปีหน้าครับก็จะปิดกล้องใช่กำลังจะปิดกล้องแล้วปฏิวัติรัตดา
อีกสองเดือน อดใจรอดู
โอ้ยใครเล่นใครเล่นอ่ะ
น้องเจมส์
น้องเจมส์จีกับน้องเบลล่า
แล้วก็ผัวหล่อน
เป็นนี่เลย
ติดตามดูให้ได้
โดดเด่นเลยนะ
คู่ปรับกันเลยใช่ไหม
ประกบคู่น้องเจมส์เลย
คู่ปรับตีมาคู่กับเจมส์จีเลย
อุ้ยต้องติดตามดูให้ได้เลยเร็วๆนี้นะ
ใช่
อ่ะแล้วติดตามอาจารย์กุ้งได้ใน
คะ
ไอ จี Facebook
ก็ Facebook ถาวรก้าสะอาดนะครับ
ค่ะ
ชื่อนี้เลย ไอ จีเราไม่มีนะฮะ
ค่ะ
เราไม่ได้
นะคะ
อ๋อไม่ได้เล่น
เล่น
ก็รับงานผ่าน
ใช่
Facebook ไหมคะหรือว่าเบอร์โทรได้เลยคะ
Facebook ได้เลยติดต่อได้เลยมีปัญหาเรื่อง
เบอร์มาเบอร์มา
แต่งหน้า
การแต่งหน้านู่นนี่นั่นติดต่อถามสอบถามอะไรเงี้ย inbox มาก็ได้เราตอบให้หมดเลยแล้วก็
ค่ะ อยากจะชวนอาจารย์ไปแต่งหน้าให้อะไรเงี้ยได้ไหมคะ
ใช่ได้หมดเลย แล้วก็แนะนำนะคะ
อ่า
ใครตอนนี้อยากศึกษาอยากแต่งหน้าอยากเรียนรู้วิธีการแต่งหน้าอะไรเงี้ย
อืม
มีเวลาสอนเหรอ
ให้ ให้ติดต่อไปที่เอ็ม
ให้ไปเรียนอ๋อที่โรงเรียน
ที ไอ ใช่ แล้วเราอาจจะได้เจอกัน
เอาละค่ะและกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการที่สุดยอดอลังการที่สุดในปัตตภีนี้กับรายการ Beauty Today ค่ะสวัสดีค่ะ
Beauty Today สวัสดีครับ
เชฟบ๊ะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟบ๊ะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกนูน หมวก